ตอนนี้พี่ตู่ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เราจะตั้งศูนย์รถคันนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันคือการเซตศูนย์พื้น คือการวัดระดับเท่ากันหมดโดยการใช้เลเซอร์นะครับ แล้วก็ปรับขา ให้ระดับน้ำ เป็นระนาบเดียวกับน้ำหมดเลยนะครับเป็นระนาบเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้ยากที่สุดในการตั้งศูนย์ <laughs> คือการเซตพื้นนะครับเซตพื้นให้มันได้ระดับเท่ากันทั้ง4ล้อนะครับ เราจะได้มุมล้อที่ ค่อนข้างที่จะเป๊ะที่สุดแล้วครับ
การเซตพื้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามพี่ตู่กันว่า เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ ปรับเซตพื้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ ปรับเซตพื้นทั้ง4แผ่นนะครับ ให้มันเซตศูนย์เท่ากันหมดนะครับระดับน้ำต้องได้ทั้ง แกน x แกน y นะครับแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้อง ขีดพื้นไว้นะครับเผื่อว่าฐานมันขยับนะครับตอนที่เอารถลงนะครับ สำหรับอู่ใหญ่ๆเขาจะพื้นขัดมันนะครับสำหรับผมอู่บ้านนอกเนาะอู่พื้นผมก็ใช้เหล็กขูดกับพื้นครับ ก็ทำอย่างนี้มา นานๆเหมือนกันแล้วครับมาดูครับว่า เซตยังไงครับเซตพื้นยังไงนะครับ ก็คือใช้เลเซอร์นะครับมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับประมาณสัก3นิ้ว 3.1 นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ระดับน้ำต้องได้นะครับอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับ มาดูฝั่งหลังซ้ายครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ 3.1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับน้ำอยู่กึ่งกลางของระดับน้ำนะครับ ทั้งแกนนี้และแกนนี้นะครับ ไปดูข้างหน้าครับ นี่นะครับ 3.1 นะครับ เห็นไหมครับขีดสีแดงครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ต้องกึ่งกลางนะครับ ระดับน้ำหมดนะครับ นี่ครับ เอาหน้าขวาครับ นี่ครับเห็นไหมครับ 3.1 นะครับ นี่ระดับน้ำครับ เห็นไหมครับ ครับผม ขั้นตอนจากนี้ต่อไปก็ การวัดระดับขึงเอ็นนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปครับ
โอเคจ้า
หวั่นไหว ทุ่มเทพลังไปทางหัวใจ หากเหนื่อยนักพักกายอย่ารีบเกิน หากไม่ตายสู้ไปอย่าไว้วัน สักวันฝันของเธอจะเป็นจริง
เดี๋ยวค้างวิ่ง ทดสอบนะครับ ตั้ง camber เรียบร้อย ตั้ง toe in toe out เรียบร้อยครับ ข้างหน้าข้างหลังเรียบร้อยหมดแล้วครับ ตั้งสี่ล้อครับ นานหน่อยครับ ตั้งสี่ล้อ Time Attack ครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้ามีโอกาสนะครับ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะติดงาน service รถแข่งคอร์สหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงกันเลย ถ้า มีโอกาสจะได้เห็นเวลาครับคันนี้
ตอนนี้เก็บของได้นะคะ คันนี้ลูกค้าก็มาเปลี่ยนเกียร์ ออโต้เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้ก็รถแข่ง
ครับแล้วก็
จ้า
เครื่องชาร์จละลาย ซื้อจากกรุงเทพมา
มาดูคันอื่นที่มีในอู่นะคะ คันนี้ ชาร์ปละลายนะคะ ก็มาซ่อมเครื่อง Civic 3 door นะคะ แล้วก็ลูกค้าจะเปลี่ยนเกียร์ด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนเกียร์
จากเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ก็รถแข่งที่กำลังตั้งศูนย์ คันนี้ก็รถแข่งแรลลี่นะคะ จะแข่ง สองงานแรลลี่คลาสสิกกับ
RAT Randy ก็ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับผม
โอเคจ้า
พอดีเทอร์โบมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวหาเทอร์โบเปลี่ยน นี่ครับรถตัวเองแข่งจิมคาน่าวันที่ 22 23 ยังไม่ได้ทำครับ
จะทานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ครับ
เอาไปว่างๆมาไลฟ์ใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค